I Love Thailand สนับสนุนโดย สี่ จี Plus จาก TrueMove H New Vios เอส ซี บี ePassbook
แม่กรีดกราดกันใหญ่เลย เพราะว่าเป็นช่วงที่ทุกคนชื่นชอบใน I Love Thailand นั่นก็คือช่วงของการสะกดคำ
เย้
เกมสะกดคำสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
การสะกดคำในวันนี้ทีมที่มีคะแนนนำอยู่นะคะหกต่อสี่คะแนนก็คือกัปตันวิลลี่นะคะนำแล้วนำแล้ว
ว้ายมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ก็เลยต้อง
ว้าวนำอีกแล้ว
นำอีกแล้ว
ได้สะกดคำก่อนนะคะโดยน้องดาวเป็นคนสะกดคนแรก
ค่ะ
สะกดคำว่า ฝีดาษ ฝีดาษ
เขาเรียกตัวอะไรไอ้ตัวเนี้ย
อ้าว
ฝา
ฝอฝา
ตัวอะไร
ฟอฝา
ฝอฝา
สระอี
สระอี
ดอเด็กค่ะ
ดอเด็ก
สระอา สอปฤษีค่ะ
โซ่
ใช่ปะ
โอเคไหมคะฝีดาษ หรือว่าไข้ทรพิษเนี่ย จริงๆแล้วสะกดยังไงคะ
โอ้
เฮ้
ยเก่งว่ะ
เรา
เก่งเก่งพี่เก่งเก่งเก่ง
เออ มัน
เอ้ยเก่งมาก
มันมาด้วยออร่า
เขาท่าเขาท่าเก่ง นี่ยัง
ออร่าเรืองรองออกมาแล้ว
แบบ ออร่ามาเลยอ่ะแบบว่าอร่อยอ่ะ
ยังงงอยู่เลยใช่เหรอวะ
เรียกได้ว่าภาษาไทยวันนี้ทีมผมเรียกว่าหนมกรุบเลยทีเดียวครับ
ใช่ อ่ะ คนต่อไปคุณกิก ให้คุณกิก สะกดคำว่า พยัคฆ์พเยิด
โห
พยัคฆ์พเยิด พอพาน ยอยักษ์ ไม่เห็นอากาศ กอไก่ พอพาน สระอะ สระเอ ยอยักษ์ สระอิดอเด็ก ตอบอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้
ตอบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละ
โอเค
เออ
ยาก
พยัคฆ์พเยิด
เขาจะเขาเติม สระอาไปตัว
สะกดอย่างนี้ใช่หรือเปล่า
สระอะตัวหนึ่งเนี่ย
ลองดูไม่รู้อาจจะใช่ก็ได้ แต่ที่พี่คิดในใจอย่างนั้น
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้มีสระ
เฮ้ย
โอ้โห
กิก
โอ้โห
อันเดียว
โอ้ถือว่าอันเดียวถือว่าโอเคนะ
นิดเดียว
พี่ก็จะสะกดเหมือนกิกเลย
จริงๆแล้วไม่ไม่มีสระอะเกือบมากแล้วนะคุณกิก
ที่บอกที่บอกสระอะ
เกือบมากเกือบมาก
แต่ว่า
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปทางพระคุณเจ้า ไม่ไป
ทำไมออร่าผมมันออกล่ะ
เดี๋ยวนะ
ออร่ารักบุญเหรอผมเนี่ย
ไป ผ่านผ่านดูผ่านดูผ่านผ่านตามให้ดีไปทางพี่เอนะคะ
ครับผมครับผมโอเคครับ จ้า
สะกดคำว่า ยานัด
ครับผมยอยักษ์ สระอา นอหนู ไม่อากาศ ขอถุง ผมว่าน่าจะใช่นะผมจะเคยเคยดูในข้างขวด
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิด
พี่พูดได้โกะแต่ว่าสะกดไม่เป็น
ไหนลองพูดสิคะไหนลองพูดสิคะ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
โอ้ พูดถูกเลย
สบาย
แล้วสะกดยังไงแล้วสะกดยังไงแล้วสะกด
โชว์โชว์ความเก่ง ยานัดเนี่ยผมว่าน่าใช่ เนี่ยใช่
เออ
เอาแค่นี้พอนะ
ชัวร์
อ่ะ ยานัด สะกดยังไงคะ
สุดท้ายนี่แหละสุดท้าย
เขาพูดเขายังพูดถูกเลย
เฮ้ย แกนี่มันสุดยอดเลยอ่ะ
พี่วันได้ทุกคำเลย
ว่านตอบถูก
โอ้โธมันยากอ่ะมีถอถุงสระอุยานัด
สระอุ
แต่มันมีถอถุงอย่างน้อยมันมีถอถุงจากนี้ไปสะกดรวมนะคะช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะคะ
มาเดี๋ยวพี่เบิกเรื่องให้
กับ คำคำนี้มีสามคะแนนความหมายของคำคำนี้ก็คือการช้อนตาชำเลืองด้วยทีท่าชดช้อย ชมดชม้อย
ก็ต้องเริ่มด้วย ชอช้าง
สระอะ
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 มอม้าครับ
มอม้า
มันก็ต้องดอเด็กก็แหละ
เก่งนะเนี่ย
นึกว่าจะเล่น
ชอช้างมาแล้วผมขึ้นชอช้างอีกแล้ว
เดาไปเลย
แล้วมันมาอย่างงี้เอาไง
มอม้าค่ะ
เอา
คุณกิกคะ
ไม่โทรครับ
ไม่โทร
ออ่าง
คงต้องไปด้วยยอยักษ์เอาอย่างเงี้ยครับชมดชม้อยยอยักษ์ครับ
ว่ากันไป
ไปดูสิคะว่าชมดชม้อยจริงๆแล้วสะกดยังไง
ไม่มีสระแน่เลย
ไม่มีสระ
น่าใช่น่าใช่
นี่ไง
โอ้ยอะไร
เรารู้บางทีเราสะกดถูกมาเรื่อยนะคะแต่เวลาเรามาออกรายการเนี้ยมันจะเริ่มลังเลไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้ก็ออกเสียงผิดฮะฟังโอมพูดคำนี้อ่านว่าอะไร
ชมดดม้อย
ชมดด
ม้อย
ชมดดม้อย
มันมาจากภาษาเยอรมันครับชมดดม้อย
ชมดดม้อย
ชมดดม้อย
เออชมดดม้อย
ให้เราจำไว้ว่ามันไม่มีสระอะมันเขียนเหมือนชมดดม้อย ชมดดม้อยทางตอนใต้ของเยอรมันทำไปได้หนึ่งคะแนนนะคะรวมของเดิมเป็นเจ็ดคะแนน
แค่นี้ก็ชนะขาดแล้ว
ยาย
เอาละครับถึงเวลาแล้วที่เจ้าของชมดดม้อย
ชมดดม้อย
มีความสร้างสรรค์มาก
สร้างสรรค์
นะคะ พี่โอมก็เป็นผู้สะกดคนแรก
ชมดดม้อย
แล้วมันเป็นมุกที่แบบหัวเราะไปเรื่อยๆอ่ะมันหยุดไม่ได้ เดี๋ยวกลับไปนี่พอพอเมียเงยหน้าขึ้นมามองเราอย่างนี้ปุ๊บ
อย่ามา
ชมดดม้อย
ชอบใจชอบใจ
เริ่มที่เจ้าของตำรับชมเดชมอย ดูว่าเขามีเทคนิคในการจำการสะกดคำยังไงนะคะ ให้พี่โอมสะกดคำนี้ค่ะ ละโมบ
อืม
ละโมบ
ลอลิงครับ
อ่า
สระอะ
ดูกำลังใจตรงนู้นสิ
ลุ้นมากเลย
ลุ้นมาก
สระโอ
เนี่ย
มอม้า
ได้ไหม
บอใบไม้
โอ้โหเนี่ยภาษาไทยแตกฉานนะเนี่ย
โมบม้อย
ม้อย อันนี้แหละครับละโมบ
ละโมบอันนี้นะ ละโมบที่แปลว่าโลภมากมักได้สะกดยังไงคะ
เก่งมาก
โอ้ ชมดดมอย you great
ไป
เขาเก่ง
มิสเตอร์ชมดดมอย
โดชมอย
ได้ไปก่อนเลยหนึ่งคะแนน
ได้
มากันที่พี่ว่านนะคะ
ครับผม
ให้พี่ว่านสะกดคำว่า ละเอียดละออ
อืม
ละเอียดละออ
ครับผม
อืมอืมอืม
ลอลิงสระอะสระเอ
จะจะจะช้าๆหน่อย
ออ่างไม้สระอีสระอียอยักษ์ดอเด็กนั่นคือละเอียดครับ ก็ลอลิงออ่างสองอัน
สองตัว
ผมว่าได้แล้วแหละครับ
ไปดูละเอียดละออสะกดยังไงคะ
ว้าวว้าวคุณแม่ภูมิใจมากเลย
ละเอียดละออ
ไม่แน่ใจนะ
ก็คือ ละเอียดละออ ไปที่พี่ท็อปนะคะ
คุณคะฉันพร้อมมากเลยฉันตื่นเต้น
พร้อมนะคะ
ค่ะ
ให้พี่ท็อปสะกด คำว่าเวนคืน
อะ
เวนคืนที่แปลว่าโอนคืนที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นของเอกชนมาเป็นของรัฐ
กดเลยนะคะ
เวนคืน
เดี๋ยวคำมันไหลสระเอ วอแหวน นอหนู คอควายสระอือออ่างเอ้ยไม่ใช่นอหนูค่ะ
เวนคือเวนคือ
เวนคือ
เวนคือ
เวนคืนสะกดยังไงคะ
เก่งมาก
สวยงามเหลือเกิน ถูกทุกคนเลยนะคะตอนนี้ คะแนนรวมเท่ากันแล้วเจ็ดต่อเจ็ด
เป็นเรื่องแล้ว
จะนำไปด้วยสามคะแนนนี้เลยหรือเปล่านะคะช่วยกันสะกดคำนี้นะคะ ปรัมปรา
โอ้มีละครเอง
ปรัมปรา
โอ้
ทำไมเราไม่ได้อย่างนี้
ปรัมปรา
ปอปรำ
อยากตอบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปอปลา
ปอปลา
ใช่ไหม
ผมว่ารอเรือ
ไม่เห็นอากาศครับ
คุณแม่ตัวอะไรต่อ
มอม้าสิมาขนาดนี้ละ
ปอปลา
ปลา
ปลา
ปอปลาครับ
รอเรือครับ
สระอาครับ
มีอะไรกันไหม
ไม่มีไม่มี
พอเนาะ
ไม่มีไม่มี
พอใจนะคะพอใจนะคะ
พอ
ปรัมปราสะกดยังไงคะ
เออสระอามลืม
เฮ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
เทพว่านเทพว่านเขาคือเทพว่าน
ว่านเก่งว่านเก่ง
โอ้ยอยู่
ขอให้เรียก
แม่นมาก
ขอให้เรียกเขาว่าเทพว่านครับ
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือกับเทพว่านหน่อยครับ
โอ้โห
เอาเพลงนี้ดีกว่า
อ่ะ
เอามาเลย
อ่ะคำนี้ไม่ได้เดี๋ยวเอาเพลงนี้ให้ได้อ่ะตั้งสตินะคะแล้วไปฟังว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
โอ้ยไม่ทันอ่ะโอ้โหไม่ทันเลย
ตึ๊ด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 
คมคม
ไวมาก
ตรงนี้
ไม่ทันเลย
สิริพรอำไพพงศ์ครับโบรักสีดำ
โอ้โห
ไวมากเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพระเอกเต้นดูพระเอกเต้นว่านว่านขอเชิญอัญเชิญแม่ออกมาด้วย
อ่ะคุณแม่เชิญ
ถ้าถูกนะคะเปิดฟลอร์ตรงนี้เลยนะคะ
เปิดฟอร์นี่ฟอของเราฟอของเราฟอของเรา
โบรักสีดำสองคะแนน
งานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกันในงานวันออกพรรษาสัญญาว่าจะรักมันจุดธูปเวียนเทียนร่วมกันอธิษฐานจะรักมันพิรม